สวัสดีแม่ เอฟ ซี นะคะ นี่บรรยากาศ สรงน้ำพระ แล้วก็อาบน้ำพ่อเอกนะคะ เก็บบรรยากาศที่อ่าศูนย์อนุรักษ์ช้าง นะคะ ของ
โยโทโส
บ้านพ่อเอก
โมหะจิตเตนะ พระพุทธสมิง พระธัมมัสมิง พระสังฆสมิง ปะกะโตมะยา ขะมะทะเม กะตังโทสัง สัพพะปาปัง วินาศตุ
เนี่ยค่ะของ
กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง กรรมอันใด ที่พวกข้าพเจ้า ได้เคยสบประมาท พลาดพลั้งล่วงเกิน ต่อคุณพระพุทธ ต่อคุณพระธรรม ต่อคุณพระสงฆ์ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี มีเจตนาก็ดี ไม่มีเจตนาก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี อดีตก็ดี ปัจจุบันวันนี้ก็ดี ขอคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ได้โปรดอโหสิกรรม ให้แก่พวกข้าพเจ้า ในกาลบัดนี้เทอญ จบขึ้นสาธ
สาธุสาธุสาธุนะคะ
ุ เดี๋ยวว่าต่อนะ
เนี่ย
พุทธบูชา มหาเตชวันโต
อืม
ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาถัง อภิปูชยามะ ข้าพเจ้า ขอบูชา คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า ด้วยเครื่องสักการะ ที่อันประเสริฐนี้ ขอการบูชา ของข้าพระเจ้า ให้เป็นผู้มีเดช มีอำนาจ มีวาสนา มีสติปัญญา รู้แจ้งในธรรม มีความเจริญรุ่งเรือง มีความสว่างไสว ในชีวิต ทุกเมื่อเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
ไปเชื่อมนะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ จะสรงน้ำพระ แล้วก็อาบน้ำพ่อพายนะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากแม่ๆนะคะ ร้อนมาก
ขอเชิญคุณโยมกราบสามครั้ง กราบหันหน้าไปทางพระพุทธนะ เดี๋ยวตอนนี้จะให้พระสงฆ์ท่านสรงน้ำก่อนนะ พอพระสงฆ์สรงน้ำเสร็จปุ๊บทีนี้คุณโยมต่อแถวได้เลยจ้ะ
ขอเชิญแม่อีฟกับน้องจิมมี่ มาถวายพวงมาลัยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะถวายซองค่ะมาตรงนี้เลยค่ะ น้องจิมมี่ค่ะ น้องจิมมี่อยู่ตรงไหนคะ
อ่า
อืม
เดี๋ยวมันหนีบมือ
อืมไปเล่นเกม เกมลูกจะมากินข้าวเลย เกมลูกจะมากินข้าวก็มาเร็วเลยเกม เอ้ยบอกว่า
ค่ะ มีหลายผู้หลายคนที่หนูเอ่ยนามได้ไม่หมดเลยนะคะ คือผู้มีอุปการะคุณแล้วก็สนับสนุนให้ทีมรวมพลคนรักพ่อพายจัดงานให้พ่อพายคืนสู่ความสุขให้กับประชาชนทุกๆท่านที่ได้มาสนับสนุนพ่อพายไม่ว่าจะซื้อกล้วยซื้ออ้อยเอ่อเช่าเครื่องรางของพ่อพายหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้องค์กรของคุณธนบดียังอยู่ได้พนักงานเจ้าหน้าที่อยู่ได้พ่อพายมีหญ้ามีอาหารจ่ายค่าน้ำค่าไฟ คือน้ำใจจากประชาชนที่หลั่งไหลเข้ามาสนับสนุนจะมากจะน้อยเอ่อทุกคนก็มาเนื่องด้วยกันทั้งหมดฉะนั้นหนูถือว่าทุกท่านคือมีบุญมีวาสนา มีโอกาสสักครั้งหนึ่งของชีวิตที่เราจะได้เจอเอ่อกับ ช้างเผือกนะคะคือพญาคชสารวันนี้เราทำครบขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยเลยนะคะ ด้วยความเมตตาของหลวงปู่ใหญ่วัดพังชุมพรวัดคลองเดือดแล้วก็หลวงปู่ใหญ่วัดเขาขี้เหล็กนะคะเอ่อท่านเมตตากับเรามาตลอดเลยนะคะเอ่อหลวงพี่
จ้าเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะเชิญผู้มีอุปการะคุณผู้สูงวัยนั่งเก้าอี้เรียงเลยนะคะ
คุณคุณ เอ่อ เวลา ชมพู่กลับมา จ้ะ เนี่ยฉันทำมาก็อย่างเงี้ย อืม นะ ก่อนสิ้นเดือนนะ นะ จ้ะ ส่งก่อนสิ้นเดือน เพราะว่ากว่าจะถึงเนี่ยส่งพิเศษแล้วก็ต้อง สิ้นเดือน เดี๋ยวไม่ทันไม่ได้เอา
เอาสีอะไรคะ
ไม่มีใครรับ
เอาสีดำหรือสีทอง ในสองสีให้เลือกจ้ะ
ข้างในก็เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะแต่ยก
ข้าง
มันสีที่ปก
อ่า สีดำแล้วกัน
จ้า
วงเล็บวงเล็บ